สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Ticker Channel นะครับ ไม่ดิ Ticker Channel 2วันนี้พวกเราจะมาอยู่ในช่องใหม่กันนะครับ พวกเราก็จะมาเล่าเรื่องต้นคลิปมาแบบเนี้ยแหละ แล้วก็จะพูดเรื่องเก่าๆไป แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรกันดี ก็คือโทรศัพท์ผมมันลงคลิปไม่ได้นะสิ ผมก็เลยต้องลงคลิป โอเค เดี๋ยวผมจะพูดว่า อันนี้คือลายเส้นใหม่ นี่คือลายเส้นเก่านะครับ โอเค ปิด โอเค ผมก็แบบไม่ค่อยอยากแบบอาชีพแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะคลิปนี้ทำเวลานานตั้ง โอ้ขอโทษนะครับ ตั้ง1นาที11หมายถึงในคลิปนะครับ แต่ผมทำทั้งหมดเวลาไปตั้ง20กว่านาทีไม่ได้กินข้าวเลย โอเค งั้นเราก็แบบ จะมาพูดว่าคลิปนี้เราก็ไม่ค่อยอยากเล่นเกมอะไรนะ ส่วนเกมเนี้ยเราจะไม่เล่นเลย เราจะทำคลิปเกี่ยวกับ Animation ก็คือ Minecraft นั่นเองครับท่านผู้ชม โอเค ปรับมา แค่นี้แหละท่านผู้ชม บ๊ายบาย